วันนี้พามารู้จักแหล่งท่องเที่ยวที่คนไทยฮิตมากเลยนะครับ นั่นก็คือบานาฮิลเวียดนามนะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองเว ตั้งอยู่บนภูเขานะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ การที่เราจะขึ้นไปเที่ยวบนบานาฮิลนะครับ เราก็จะได้นั่งกระเช้า เรียกได้ว่าเป็นกระเช้าที่ยาวและสูงที่สุดในโลกเลยนะครับ ยาวถึง ห้า กิโลเมตรนะครับ แค่เรานั่งกระเช้าแล้วคอยไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เห็นวิวเขาวิวน้ำตกนะครับ แค่นี้ก็สวยมากๆแล้วนะครับ แล้วบนบานาฮิลนะครับก็จะมีหมู่บ้านฝรั่งเศสนะครับที่ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลย สามารถเดินเที่ยวเดินถ่ายรูปได้ และจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือสะพานมือยักษ์สีทองนะครับหรือว่า Golden Bridge สะพานนี้นะครับยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับสามารถเดินออกไปถ่ายรูปได้นะครับจะทอดตัวเข้าไปในภูเขานะต่อมานะครับก็จะมีสวนสนุกหรือว่า Fantasy Park นะครับตัวนี้ก็จะมีเครื่องเล่นให้เราเล่นหลากหลายเลยนะครับบนบานาฮิลนะครับก็จะมีวัดและศาลเจ้าต่างๆ แล้วถ้าใครไปกับแพ็กเกจทัวร์ก็จะได้นอนบนบานาฮิลด้วยนะครับเป็นโรงแรมระดับ สี่ ดาวนะครับแล้วก็จะมีบุฟเฟ่อาหารนานาชาติด้วยนะครับใครไปเวียดนามห้ามพลาดเลยนะครับ